ามตลาดกูไม่ซื้อ มึงจะหมกเม็ด มันก็ไม่มิด หลักฐานคือมีดอยู่ในมือ
มีดมันไม่ใช่ของข้าของฉันพระเจ้าค่ะ
กูไม่เชื่อ
ไม่ใช่ของมันพระเจ้าค่ะมันโดนใส่ร้าย
ได้รู้เช่น เห็นชา โถ ไรชาติคนชั่
ไอ้ชาชั่วพยับ
ว
ใส่ร้ายกู
จะสูงจะต่ำเท่าทามตัว โถเอ้ยมึง เรามันสัวไขสื่อ
ขอบคุณน้องทีมนะครับ
หากพระองค์ฟัง มันอธิบาย พระองค์ก็ จะกลาย เป็นกระบือ
มันโดนใส่ร้ายพระองค์ท่าน
ได้โปรดเถิดปกเกล้าอันเรื่องเรา เลวร้าย
มันไปยุ่งกับกู ไม่น่าทำตัวเยี่ยงนี้เลย
โปรดทอดพระเนตรมันมีเลสไน ใครมีนิสัย ไม่ซื่อ ไม่เคยคิด หลอกปลงพระชนเพราะกล่าว ก็ชนชาชาย ไม่เคยคิดเลวเลวไหล ไม่คิดจะหมายผิดชื่อ ไม่คิดทำชั่วให้อับโชค ให้คน ทั้งโลกเขา ลือ
โยมไอ้ชาติชั่ว เอามันไปประหารชีวิต
ไอ้ยงหนี
ฝ่าพระบาท
ไอ้ยงหนี
ยอมมอบตัวซะดีกว่าไอ้ยงจะผิดจะถูกเดี๋ยวค่อยไปว่ากันบนชั้นศาล
จะผิดจะถูก ตัวเข้ากูย่อมรู้กัน เพราะฉะนั้น ในเมื่อกูเป็นหมาจนตอกแล้ว ยังไงกูก็ต้อง
ไอ้ยง
เจ้ายงไม่ยอมให้จับตัวเพราะตัวเองหาได้ผิดไม่อ๋อ
มึงสู้ไม่ได้หรอกหนี ไอ้ยงมันมีไว้แล้ว
เฮ้
อีกด้านหนึ่งครับณเรือน
ของเจ้าบุญนาค เป็นอะไรอ่ะ ทำไมร้องไม่หยุดเลย
ฉันจะรู้ไหมล่ะ
ยงเร็ว
ไม่ต้องร้องนะลูกนะ
นาค
พี่พยง
อะไรพี่
ไป
เอ้ยอะไร
เก็บข้าวของ
เกิดอะไรขึ้น
เก็บข้าวของออกจากเรือนประธานอยู่นี่
ทำไม
กลับบ้านเราหนีไปไกลที่สุดเฮ้ยมึง
ไอ้ยง
ไปเก็บของมึงไปเก็บของ
เดี๋ยว
ไอ้ยง
เพื่อน
พี่พยง
ไปเก็บของ
ไอ้ยงมึงตั้งสติทีว่ามึงเป็นอะไรเนี่ย
อะไรพี่เกิดอะไร
มึงเป็นอะไร มึงตั้งสติก่อน
ไอ้เบิร์ดมึงถามกูว่าเป็นอะไรอะเพื่อน
มึงตั้งสติทีว่ามึงเป็นบ้าไปแล้วเหรอ
ใจเย็นๆก่อนสิพี่
กูเป็นบ้าเหรอ คนอย่างกูเป็นบ้านะ
มึงตั้งสติมึงใจเย็นๆก็ค่อยคิดเมียมึงก็อยู่ลูกมึงก็อยู่นะมึง
มันเกิดอะไรขึ้นพี่ประยง
ใจเย็นๆ
ไหนบอกฉันสิมันเกิดอะไรขึ้น
คุณนาค เวลานี้พี่ประยง ต้องโทษอาญาประหารชีวิต ไอ้หัวหมูพยับ มันใส่ร้าย ว่าพี่ลอบปลงพระชนองค์เสือไทย เพราะฉะนั้นเราอยู่ที่นี่ไม่ได้นะ หากเราอยู่เราจะมีความผิด ไป พาลูกออกจากที่นี่ เราจะไม่อยู่ที่นี่ เราจะไปอยู่กันที่อื่น
ไม่เป็นไรพี่
เราต้องรีบไป
เดี๋ยว เราไปอยู่ที่อื่นก็ได้ ไม่เป็นไร แต่ฉันขอให้พี่มีสติ และตั้งสติสักนิด เราไปเริ่มต้นกันใหม่ก็ได้นะพี่นะ ฉันไม่ขออะไรหรอกพี่ ฉันแค่สงสารลูก ฉันขอให้ลูกมีอนาคตมีชีวิตที่ดี มีการศึกษาที่ดีแค่นั้นฉันก็พอใจแล้ว เราไปตั้งหลักกันที่อื่นนะพี่นะ ที่นี่ไม่ต้องสนใจแล้ว
ให้กูตั้งสติอย่างนั้นเหรอ ได้เลย ตอนนี้สติกูมีครบ 100%
พี่ประโยชน์
และร่างกายกูก็มีครบ32ประการทั้งหมดแล้ว ที่กูมาอยู่จุดนี้กูรู้แล้วว่ากูมาอยู่เพราะใคร ที่กูมาอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เพราะว่ามึงมึงมึงแล้วก็มึงอย่างนั้น
อ้าว
อะไรวะ
ก่อนที่จะเข้ามาในเมืองกูบอกว่าไง อยู่บ้านนอกของเราก็มีความสุขดีอยู่แล้ว แต่พวกมึงไง อยากสุขอยากสบาย โหยหาหัวโขนเข้ามาใส่ จนทำให้กูต้องเกิดเรื่องแบบนี้ และแบบนี้ใครรับผิดชอบชีวิตกู มึงรับผิดชอบไหวเหรอ หรือว่ามึงนะไอ้หน้า มึงจะรับผิดชอบชีวิตกู ชีวิตลูกชีวิตเพื่อนๆไหวเหรอ
ใจเย็นๆก่อนสิพี่
กูฝากเลย ได้เลย นี่เมื่อพวกมึงเนี่ย ชอบหัวโขนที่ใส่ ชอบความสุขความสบายที่อยู่ในเมือง เพราะฉะนั้นกูมีทางเลือกให้มึงสองทาง ทางเลือกแรกมึงอาจจะชอบอยู่ที่นี่ไป อยู่กับไอ้พวกคนตอหลดตอแหลตรงนี้ กูจะไปคนเดียว
พี่ประยง
ทางเลือกที่สอง ไปอยู่กับกูที่กลางป่ากลางเขา แต่ถ้าหากว่าจะไปกับกู สิ่งสำคัญที่สุด ห้ามพูดคำว่าจ๊ะจ๋าคุณเธอ ต้องพูดคำว่าไอ้อีมึงกูเท่านั้น กูจะขอถามมึงเป็นคนแรก อีเมิร์
เออ
มึงจะอยู่ที่นี่ หรือมึงจะไปกับกู
เฮ้ย
ตอบ
มึงเพื่อนรักกูกูจะไปกับมึงจ้ะ
มึงจะอยู่ที่นี่ หรือมึงจะไปกับกูนะ
กูเป็นเพื่อนรักมึงกูจะไปกับมึงจ้ะ
ไปกับกูจัดอย่างนั้นละ
มึงต่อยกูเรื่องอะไรอะ
เฮ้ย
มึงต่อยกูเรื่องอะไรวะ
นี่หน้าบ้านมึงแล้ว
อีน่า
มันเป็นอะไรอะ
พี่ประยง
ไม่รู้
ไม่ได้
เฮ้ยเมียมึงนะ
มึงจะอยู่ที่นี่หรือมึงจะไปกับกู
พี่ไปไหน ฉันก็ไปนั่นแหละจ้ะ
ไปไหนไปนั่นแล้วจ้ะ
เฮ้ยเมียมึง
โอ้โหโดนศอกกลับลูกนี้
เมียมันยังอยู่
สุดยอดเลย
ใส่แม่งดูตะวันฉายเมื่อเช้า
ของแทบแตก
น่ากลัว ว่ายังไง มีอะไรว่ามาโอ้ยบีบคอด้วย ครับ
มึงจะอยู่ที่นี่ หรือมึงจะไปกับกู
ก็ไปด้วยกันละครับ เฮ้อเฮ้อเฮ้อเฮ้ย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 
เจ็บผายแล้วงานนี้โอ้ยอ๋อ
โอ้ยเล่นไวกิ้ง
ไอ้นี่
มึงมารวมหาพ่อมึงตรงนี้เหรอที่ผ่านที่กูก็โดนด้วย
มาผีมาผี มาผีที่มาผี
โอ้โห
ทำเบาๆนะ
มึงจะอยู่ที่นี่
เดี๋ยวคน
หรือมึงจะไปกับกู
พี่ไปยงไป พี่ไปไหน ฉันไปนั่นจ้า
เฮ้ย โอ้โหนี่
โอ้ย มันดูมวยปั้มบ่อย
เป็นไรปะน่ะ
ไอ้เมิร์กมานี่สิ
เอา
มาเนี่ย
โอ้
มาเนี่ยโอ้
หัวกูอยู่นี่นั่นหนังหัวกู
หลุดเลย
รีบเล่นกูต้องบิณฑบาตเช้าต่อ
ไม่ใช่
ใจเย็นนะ
โอ้ย
ไม่เอาไวกิ้งนะกูกลัว
โอ้โห
หัวมึงเนี่ยเจาะรูนี่น้ำออกเลยนะ
หัวกูจะไม่ใช่พี่เจี๊ยบ
มึงจะอยู่ที่นี่ หรือมึงจะไปกับกู
กูไปกับมึงไอ้เหี้ย
อ๋อ ชอบ แม่งชอบอีก
เฮ้ยชอบเฮ้ย
ไม่ได้แดกกูรอดแล้วอีหน้ากูรอดแล้วนะ
เฮ้ย เฮ้ยมึงรอดแล้ว
อีน่า มานี่เลย
อีหน้าตัวใครตัวมันเด้อ
เฮ้ย
โอ้ย
มึงจะอยู่ที่นี่หรือจะไปกับกู
อย่าเอาตัวรอดเป็นก่อนดิ
มึงพูดมากงกง มึงพูดมา
เอาไปกับมึงไอ้สัตว์
เนี่ย
โอ้โหแม่งเน้น เมียมึงเน้นหน้าดูเลย
เน้นคำท้ายอะนะ
ถือว่ากูเลือกดีมาก
มึงเล่นดิ
กูวิ่งแล้วเหรอ คราวนี้สงสัยคอหักแน่ ว่า โอ้โหคอที่เดิมเป๊ะ
มึงจะอยู่ที่นี่หรือมึงจะไปกับกู
อีกทีสิ
มึงจะอยู่ที่นี่หรือมึงจะไปกับกู
กูก็ไปกับมึงไงไอ้หน้าส้นตีน
เน้นทุกคำย้ำทุกดอก
ถือว่าใช้ได้
โลก
มาผีมาผี มาผีสิมาผีสิ มาเลย เหม็นมาก
มันใช้น้ำหอม
มึงจะอยู่ที่นี่หรือไปกับกูบอกแม่ชาวพิจิตร
ฮะ
จะอยู่ที่นี่จะไปกับกู
กูไปกับมึงกูไปกับมึงไปกับมึงแหละแม่เย็ด
ใครชอบกินแกงเป็ด ไม่ได้ยินกินแกงเป็ด
โอ้เพี้ยนแล้ว
ไอ้เมื่อไปเนี่ยสิ
อะไร
นานๆจะไปเล่นที่พิจิตรสักทีนึง
เออ
แนะนำตัวกูให้กับแม่ๆเขาฟังด้วย
พ่อแม่พี่น้องครับ มันเปลี่ยนไปคนละคนแล้ว
อ้าว
พูดจาจ๊ะจ๋าค้าขาคุณเธอไม่ชอบ มันชอบมึงมาพาโวย แม่ ถ้าเป็นไปได้นะไอเนี่ยเขาเปลี่ยนชื่อเขาเปลี่ยนเป็นไอเฮียแล้วนะ เขาชอบอ่ะ
คือ
แม่
ทำไมครับ
เดี๋ยวเรามาเรียกชื่อเขาพร้อมๆกัน นับ1 2 3เรียกชื่อเขาพร้อมกันนะครับพร้อมนะครับพร้อมนะแม่
ครับ
พร้อมนะ
1 2 3ไอ
โอ้โห โอ้โห
โอ้ย
สำหรับชาวพิจิตรยังเบาไป
ไอ้เมิร์ฟ
ว้าว
แต่ที่นี่เป็นที่แรก
ทำไมอ่ะ
ที่ครั้งแรกและดังเลยนะ
สำหรับกูยังเบา
ฮะ
เบาอยู่เหรอ
คนพิจิตรเมืองชาละวันก็ต้องดังกว่านี้
เออ
อ๋อเหรอ อ๋อเป็นญาติกับจารวัน
ใช่
ไอ้ตัวเนี้ย
ใช่
อ๋อ ออกข้างหลัง
เมื่อกี้ถือว่าใช้ได้ครับ
ได้ยินแต่ข้างหน้าไงพี่เมิร์ฟ
ข้างหน้าข้างหลังไม่ได้ยินเลย
ช่วยกันทำมาหากิน
พร้อมนะครับเรียกชื่อเขาพร้อมๆกัน
อ่า ครับ
ข้างหลังข้างหน้าพร้อมกันนะครับ
ครับผม
1 2 3ไอ
โอ้
โอ้โห
โอ้
เด็ก
เดี๋ยวก่อนนะ
แล้วไม่ใช่ดังข้างหน้าข้างหลังนะ
เออ
แถบเจ้าภาพ
สามัคคี
แล้วตอนเลิกต้องลาเจ้าภาพเลยนะ
ใช่
แม่สวัสดีครับอาทิตย์กลับดีนะเฮียนะ กลับดีนะ
แม่คนนั้นเขาเรียกชื่อมึงแต่ตาเขามองกูเขามึงเครื่องอะไรกูก็ไม่รู้อย่างนี้
พี่เมิร์ฟบอก
เอาเวลามาพี่จิตรเวลา
พ่อแม่พี่น้องครับ ไม่มีโอกาสมากนัก
ใช่
ที่เฮียตัวนี้
อืม
จะได้ไปเยือนพิจิตร ผมขอสัญญิงและก็สัญญาว่า ถ้าเฮียตัวนี้มาพิจิตรคราใด ผมจะให้ไอ้เฮียนี้ เข้าไปบ้านท่านทุกๆท่านเลย พอเข้าไปแล้ว ท่านอย่าเอาหินปาเขา
ครับ
มาเลย
อย่าเอาไม้ตีเขา
ชั้น 7
ครับ
ขอแค่ไก่สดๆโยนให้เขากิน
ครับผม
จ้า
เขาก็เป็นปลื้มแล้ว
ครับ
อ่ะกราบขอบพระคุณเขาสิไอ้เฮีย
ขอบคุณ กูถีบเลย
อ่ะชอบไม่ใช่เหรอ
ไปไปกู
ไปไปเว้ย
ไปไปไป
อยู่ที่อื่นไปไปไป
อยู่ไม่ได้แล้วที่นี่
เอาอย่างไงอะ มันเป็นบ้าไปแล้ว
ไอเสือพญาบอกไปจากเจ้า กูจะเปลี่ยนไปในเขา แม่ทา
เก็บของ
กูจะเป็นเช่น สัตว์ป่า เลิกสับภาษา ทุกสิ่ง
พี่สั่งให้หยุดพูดมึงกูลูกจะไม่รู้ การเรียน เพราะความคิด ผิดเพี้ยน จิตใจหมุนเวียนสูงสิง
ว่าดีมาก
โอ้โห
ว่าชอบมาก เลี้ยงลูกอย่ารัก ควรรู้จงเลี้ยงมันอย่างแมว หมาหมู
ไปไหน
และบอกมึงให้รู้ ทุกสิ่ง
พี่ประโยชน์
ห้ามมันยุ่งกับใคร ไปเลี้ยงที่ชายเขา
ใจเย็นๆก่อนสิ
เลี้ยงรวมกับเรา ฝูงลิง
ไม่สงสารลูกเธอหรือไง
นะ น้ำเชี่ยวอย่าเรือเข้าไปฝัง
แต่ฉันสงสารลูก
เราก็ดูแลมันไป
ลูกฉันจะโตแบบไหนล่ะพี่
มันก็ต้องปล่อยไปตามมีดังเกิดไป
กฎของไอ้เฒ่าห้ามพูดจาห้ามฝึกฝีไม้ให้กับลูกของมันท่านผู้ชมครับวันเวลาผ่านไป20
ไม่ต้องสนใจ
ปีณแผ่นดินพรหมทัต นางเอกน้องแป้งวนารีครับ รับบทบาทเป็นองค์หญิงเชนนิสาพระคณิษฐาของพระองค์ท่านศรีดิเลก สายเลือดของพระองค์ท่านพรหมทัตดาวตลก แห่ง วงการลิเกไทย น้องฉัตรเดอะคอมเมเดี้ยน วันนี้มาเยือนถึงบ้านเกิดเลยนะฮะวันนี้
เจ้าเชย เช นิสา องค์ราชธิดา ชาติเสือ ฝีมือ ก็เหลือ จะแกล้ง เคยคิดขัดแย้งโชคร้าย ความทุกข์หนักหนา เรื่องพระบิดาของหญิง แล้วจะหาความจริง จากใคร
คุณแม่เจ้าขา มานั่งคอย ออกดึกไปหน่อยคืนนี้ อีฉัดมาด้วย ก็มาช่วยกันดี รางวัลก็จะมี กันใหม่ อย่าว่าฉันบ้าก็ไม่ได้มาบ่อยๆอยากขอแบ่งร้อยคนระบาย
ขอเผื่อฉัน
ใครจะมีรางวัลให้กับดาวตลกครับแบงค์ร้อยคนระบาย
พี่ฉัดเงินมาแล้วได้2 ใบแล้วนุ่น
โอ้โหนี่ร้องได้เลยสองใบแล้ว
ขอบคุณนะคะ
เขาเรียกปากเป็นเงินเป็นทอง
โอ้โห
แหมให้สองใบเท่าทุนเลยเนาะ
จิ
เอาเขาให้ก็ดีแล้วไม่อยากได้หรือไง
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เล่นกับสุดที่รักมา6-7 ปีเนี่ย
เป็นไงจ๊ะ
เพิ่งมีครั้งเนี้ยมาเล่นพิจิตรใกล้บ้านกูเนี่ย แกคิดดูเฮ้ยฉันไปจากเนี่ยฉันไปเล่นกับมันทุกงานนะแกว่าไกลไหมล่ะ
ก็นี่แหละ
แล้ววันนี้เจ้ากรรมเจ็บหายกูมาจากกรุงเทพ
ทำไม เอา แล้วจะไปไหนมาเล่า
กูมีงานกลางวันขึ้นมาเลยเชีย
อ๋อ ก็เลย
ไม่นำซ้ำกูจะเข้าบ้านพวกนี้กูมีกลางวันกรุงเทพอีก
อ๋อ ตายแล้ว
จอปากประตูกูก็ไม่ได้เข้าบ้าน
วาสนาแกเนาะ
มันเป็นเวรกรรมนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนานๆจะได้กลับบ้านเนาะ
กล้าพูดว่ากลับบ้านเนาะ รถกูจ่อบ้านแล้วนะ
และที่ติดคุกเนี่ยที่นี่ใช่ไหม
อีเวน
ฉันเป็นนางเอกและองค์หญิงนะ
ขอพระทัยอภัยเพคะ
ไม่น่าเพื่อนเพื่อนขาไฮโลมากันเต็มเลย
ไม่มีอะวันนี้เขามีงานศพก็ไม่มาดูลิเกกันแล้ว
หญิงเองตั้งแต่เยาว์พระชนสาจนเติบใหญ่ หญิงได้หมั่นฝึกฝีไม้ลายมือเพลงดับเพลงทวนครบทุกกระบวนท่าเป็นไปดั่งตามที่พระเชษฐานั้นหวังไว้
เพคะ
แต่สิ่งที่หญิงกุ้มใจมากที่สุดนม
กุ้มใจเรื่องอะไรเพคะ
นั่นก็คือเรื่องการสิ้นพระชนม์ของพระบิดาของหญิง จะมีใครเล่า ที่จะบอกความจริงให้หญิงได้รับรู้
ก็มีพี่นี่ไงเล่าที่จะบอกความจริงให้เจ้าได้
พระเชษฐา ราชครู นี่หนวดหรืออะไร
ถวายบังคมเพคะ
อย่าอำหนวดราชครูเดี๋ยวบาป
เจริญสุขเถิด ทั้งน้องหญิงแล้วก็ ท่านราชครู
ราชครูอะไรราชนาขนม
อันนี้นางสนมคนสนิทเพคะเจ้าพี่
เจ้าภาพเขาหลับไปไงกูเห็นเขาเย็บแบงค์20ไว้เขาไปที่ไหนกันหมดแล้วล่ะ ฮะ
ไปนอนแล้ว
เขาน่าจะนอนแล้ว
พอกูออกแล้วนอนก็ง่วงกันมาเชีย
เดี๋ยวพอมึงเข้าไปเขาก็ตื่น
ตื่นเงี้ยเดี๋ยวไม่ไรกูเดินไปปลุกกูรู้บ้านเขาหลังไหนอะ
บ่นอะไรอยู่น้องหญิง
จะไม่ให้น้องหญิงบ่นได้ไงเพคะเจ้าพี่ ก็หม่อมฉันสงสัยนะ ว่าการสิ้นพระชนม์ของพระบิดามันเกิดเรื่องจากอะไรเพคะ
ถ้าเจ้าอยากจะรู้ พี่เองก็จะเล่าให้เจ้าฟัง เมื่อ20 ปีที่แล้ว พี่เองกับเสด็จพ่อ กรีธากองทัพออกไป หวังที่จะปลดแอกออกจากบ่า แต่กองทัพของเรา นั่นได้รับความพ่ายแพ้ เสด็จพ่อถูกประหารกลางสนามรบ เพราะน้ำมือของไอ้คนชั่ว ไอ้คนคนนั้น มันชื่อว่าไอ้เสือพญา
ไอ้เสือพญา
พี่เก็บความแค้นมา20 ปี ให้เจ้าฝึกฝีไม้ลายมือเยี่ยงบุรุษ เพื่อหวังว่าในอนาคต เจ้าจะเป็นผู้แก้แค้นแทนสมเด็จพระราชบิดา และในวันนี้ มันก็ถึงเวลาแล้ว
เพคะ
ที่เจ้าจะต้องไปแก้แค้นให้พี่และก็พ่อ พร้อมหรือยัง
หม่อมฉันพร้อมเสมอเพคะเจ้าพี่
ถ้าพร้อม กรีธากองทัพไปกับพี่ ไปตัดหัวไอ้เสือพญา มาสังเวยชีวิตของพ่อเรา
เพคะ
รับด้วยเกล้าเพคะ ทหารทุกคน เตรียมกำลังให้ครบมือ ขอบใจมากนม
รันพอได้เลิกให้เบิกทัพลีพลเจนจับอาวุธมัน หอกดาบและลาวเก้าทันเข้าประจันปัดดามิตรอย่าคิดเกรง
พ หอกถือหอกควงกลองกลับต่างขยับยางเหาะดูเหมาะแม่งพลกระบี่ถือกระบี่ที่นักเลงให้คลื่นแคลงโหราน
ระวังตัวให้ดีเมียพี่
สนั่นไป
กรีธากองทัพไป
เสด็จ
พี่หวังว่าครั้งนี้จะแก้แค้นแทนพี่ได้ไป
ในเมื่อวันเวลามาถึง
ผมคุยกับใครไป
ราชครู
พระองค์ท่านศรีดิเรกเครื่องไพร่พลทหาร เข้าสู่ณแผ่นดินอโยธยา ท่านผู้ชมครับเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปและฉากนี้จุงมืออันสูงเกียรติของพระคุณท่าน พบและ พระเอกในใจ ของท่าน